กลับเข้าสู่รายการ
ตะลุยเรื่องเด็ด
เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องฟุตบอลไปแล้ววันนี้มีอะไรเด็ดมาเกี่ยวกับฟุตบอลเปล่า
มีการแข่งขันฟุตบอลครับ
แข่งขัน
และจะมาพากกันสดๆด้วย
โอ้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล ยูโร 2004 นะครับ วันนี้ช่อง 3 ทำการถ่ายทอดสดนะครับผมบิ๊กจ๊ะสาธิตรับหน้าที่ภาคนะครับ
ครับและครับผม วันนี้เชลซีกับอาร์เซนอลนะครับ
ครับผมรายชื่อนักฟุตบอลทางทีมเชลซีเบอร์ 17 ก็คือเสงี่ยมนะฮะ แล้วก็
เชลซีไม่ใช่บอลงานวัดบ้านบึง
เขามีชื่อในไทยมีชื่อในไทย
ชื่อเป็นไทย
ครับผม
แปลเป็นไทยท่านได้ฟังกัน
ก็ครับผม
ครับส่วนทีมอาร์เซนอลนะครับวันนี้นำทีมโดยศูนย์หน้านะครับ มิสเตอร์พีนะฮะ
ผมตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับกรรมการเป่า
เริ่มเป่าแล้วครับ
เริ่มเป่าแล้วครับ
เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
เอาละครับเชลซีเคลียร์ไปแล้ว
ลูกแล้วนะครับกำลังจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับเชลซีบอกว่าวันนี้ถ้าแผลแตกอัตซินจ่าย 3,000 บาทนะครับ
ไม่ใช่มวยไม่ใช่มวย เชลซีครับเชลซีลากลูกเข้าไปครับลากลูกเข้าไปในหน้าแดนของอาร์เซนอลนะครับลากเข้าไปนะครับกำลังจะง้างเท้าจะยิงครับง้างเท้าจะยิงลื่นครับลื่นโอ้โหลื่นฮะเชลซีลื่นโอ้
แล้ว ลูกก็ไปขอทีมอาร์เซนอล
ครับ
อาร์เซนอลก็เลื้อยไปครับเลื้อยลูกจับไปเลื้อยไปครับ
ถึงหน้าประตูง้างเท้าจะยิงง้างเท้าจะยิง
จะยิงครับ
ง้างเท้าโอ้ย
มาจากเส้นประตูนะครับ
เส้นประตูนะครับ
เอาละ
นะครับ
แต่เชลซีเตะออกแล้ว
ไฟโป้มานะครับลากลูกเข้าไปเชลซีลากลูกเข้าไปหลอกล่อหลอกล่ออยู่นะครับลากเข้าไปลากเข้าไป
หลอกล่อ
หลอกล่อ
เชลซีหลอกล่อ
หลอกล่อหลอกล่อ หลอก กรรมการเข้าไปดูเขาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรครับ
หลอกครับ
หลอกล่อ
หลอกอย่างเดียวครับยังไม่ได้ล่อครับ
อาร์เซนอลเลี้ยงลูกครับ
เลี้ยงลูกทำไงครับเลี้ยงลูกจับลูกขึ้นมา เอ หันหน้าออกไป
เฮ้ย เด็กกับผมมึงผลักซะกระเด็นเลย อาร์เซนอลง้างเท้ายิงปั่นไซก้อยเข้าไปปั่นเข้าไป ปึ๊บ ลูกออกด้านข้างไปนะครับเอาละครับเตะจากหน้าประตูนะครับโอ้ยแค้นมากโมโหโมโห นะครับเชลซีก็จะปั่น
ก็จะเปิดลูกออกมาจากเส้นประตูนะครับ
ช้าๆ
เปิดลูกมาแล้วครับยิงครับ เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงเข้าไป
ลากลูกเข้าไป
ลากลูกเข้าไปลากลูกเข้าไป เอา
เชลซีสกัดลูกไม่ได้ครับลากลูกเข้าไปเงื้องเท้าจะยิงเงื้องเท้าจะยิงเงื้องเท้าจะยิง
อาร์เซนอลเข้าไปเสียบทันที
เสียบเสียบเสียบ
เสียบ
เสียบ
ผ่า กรรมการนะครับเข้าไปดูครับกรรมการส่งใบเหลืองให้ครับใบเหลืองครับใบเหลือง
ใบแดงครับใบแดงครับ
ใบเหลืองใบเหลือง ลูกนี้เขาเล่นบอลนะครับไม่เล่นใบเหลือง
ไม่ครับลูกนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเจาะจงที่จะสกัดนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดบาดแผลได้
กรรมการเลยส่งใบ
แดงครับใบแดง
กรรมการเห็นสมควรแล้วที่จะไปการตักเตือนให้ใบเหลืองครับใบเหลืองใบเหลืองใบเหลือง
คุณดูภาพช้าดีกว่าคุณดูภาพช้าดีกว่างอตัวลงมาแล้วก็เสียบเสียบเข้ามาเสียบเสียบขาเสียบขา เสียบอย่างนี้เลยลูกเสียบอย่างนี้เสียบขาเสียบเสียบขา
โอ้โห เล่นกันขนาดนี้ใช่เหรอ
เอาพอแล้ว
ทุเรศไหมเนี่ย
และทุเรศอ่ะทุเรศ
เดี๋ยว
ทุเรศมาก
เล่นบอลทุเรศ
มึงเนี่ยทุเรศมาก
อุ้ย อายน้องเบนเลย
แล้วลายน่ารักด้วยนะ
ทุเรศจังเลยอะไรก็
อยากจะเล่นอยากจะเล่น
อีกนะ
ใครอะใคร
ก็พี่อะไรโยนมา
เป็นไงเป็นไง
เอาละวันนี้สนุกมาก SMS ทีเด็ดของเรานะคะ
ครับพร้อมแล้วครับ
โชคดีก็
ลองดูกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ครับรายชื่อขึ้นบนนี้นะฮะ
ข้างล่าง
นี่
วันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้ว
ใช่แล้วค่ะต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง4คนมากนะคะก้นป่วนของเรานะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าค่ะพบกับเราได้ใหม่ค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้
ลาไปก่อน
ครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากลองเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่งให้โทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด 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 ตะลุยเรื่องเด็ด